พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุด ตอนที่ยี่สิบสี่จากวิสุทธชนวิลาสินี อรรถกถาขุททกนิกายอปทาน อรรถกถาพุทธวรรคที่หนึ่งเถราปทาน ปุณณมันตานีปุตตเถราปทาน ท่านพระเถระได้ทำบุญญาธิการไว้ในพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ โดยเจริญกุศลเป็นเวลาเจ็ดวัน ตั้งความปรารถนาเพื่อเป็นพระธรรมกถึกในศาสนาของพระชินเจ้าในอนาคตกาล พระบรมศาสดาปทุมุตตระ ทรงตรวจดูอนาคต ทรงเห็นว่าความปรารถนาของเขาจะสำเร็จ จึงพยากรณ์ว่าในอนาคตกาลในที่สุดแสนกัป พระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมจักอุบัติขึ้น เธอบวชในศาสนาของพระโคดมพุทธเจ้านั้นจักเป็นผู้เลิศแห่งภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นพระธรรมกถึก เขากระทำกรรมอันงามตลอดชั่วอายุ จุติจากอัตภาพนั้น เก็บรวมบุญญสมภารอยู่แสนกัป ท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลาย ได้บังเกิดเป็นหลานของพระอัญญาโกณทัญญเถระ ในตระกูลพราหมณ์มหาศาล ในบ้านพราหมณ์ชื่อว่าโทนวัตถุ ไม่ไกลนครกบิลพัส ญาติทั้งหลายได้ตั้งชื่อเขาว่าปุณณะ นายปุณณะนั้น เมื่อพระศาสดาบรรลุพระอภิสัมโพธิญาณแล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักรอันบวร เสด็จเข้าไปอาศัยนครราชคฤห์ประทับอยู่โดยลำดับ จึงบวชในสำนักของพระอัญญาโกณทัญญะ ได้อุปสมบทแล้ว ประกอบเนืองเนืองซึ่งความเพียร ทำกิจแห่งบรรพชิตทั้งปวงให้ถึงที่สุดแล้ว มายังสำนักของพระศาสดากับพระเถระผู้เป็นลุง ด้วยหวังใจว่าจะไปเฝ้าพระศาสดา ล่าช้าอยู่ใกล้ๆนครกบิลพัส กระทำกรรมอยู่ในโยนิโสมนสิการไม่นานนัก ยังวิปัสสนาให้ขวนขวายแล้วได้บรรลุพระอรหันต์ ก็พระปุณณเถระนั้นได้มีกุลบุตรห้าร้อยคนบวชอยู่ในสำนัก พระเถระกล่าวสอนกุลบุตรเหล่านั้นด้วยกถาวัตถุสิบประการ แม้กุลบุตรเหล่านั้นทั้งหมดก็กล่าวสอนด้วยกถาวัตถุสิบและตั้งอยู่ในโอวาทของพระปุณณเถระนั้น ได้บรรลุพระอรหันต์ ครั้นรู้ว่า กิจแห่งบรรพชิตของตนถึงที่สุดแล้ว จึงเข้าไปหาพระอุปัชฌาย์แล้วกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พวกกระผมถึงที่สุดแห่งกิจบรรพชิตแล้ว และเป็นผู้มีปกติได้กถาวัตถุสิบ บัดนี้เป็นสมัยเพื่อจะเข้าเฝ้าพระทศพล แห่งพวกกระผม พระเถระได้ฟังคำของภิกษุเหล่านั้นแล้ว จึงคิดว่าพระศาสดาย่อมทรงทราบว่าเราเป็นผู้ได้กถาวัตถุสิบ เราเมื่อแสดงธรรมก็ไม่ทิ้งกถาวัตถุสิบนั้นแสดง ก็เมื่อเราไป ภิกษุเหล่านี้ทั้งหมดจากแวดล้อมเราไป เมื่อเป็นอย่างนั้น เราไม่ควรจะไปเฝ้าพระทศพลพร้อมกับคณะ ภิกษุเหล่านี้จงไปเฝ้าพระทศพลก่อน ลำดับนั้นพระเถระจึงกล่าวกับภิกษุเหล่านั้นอย่างนี้ว่า อาวุโสทั้งหลาย พวกเธอจงไปเฝ้าพระทศพลก่อน จงถวายบังคมพระบาทของพระตถาคต ตามคำของเรา แม้เราก็จะไปตามทางที่พวกท่านไป พระเถระเหล่านั้นทั้งหมดอยู่ในรัฐอันเป็นชาติภูมิของพระทศพล ทั้งหมดเป็นพระขีณาสพ ทั้งหมดได้กถาวัตถุสิบ ไม่ตัดทิ้งโอวาทของพระอุปัชฌาย์ไหว้พระเถระแล้วเที่ยวจาริกไปโดยลำดับ ล่วงหนทางไปได้หกสิบโยชน์ แล้วไปยังพระเวฬุวันวิหาร ในเมืองราชคฤห์ ถวายบังคมพระบาทของพระทศพล แล้วนั่งณส่วนสุดข้างหนึ่ง ก็การปราศัยกับอาคันตุกะภิกษุทั้งหลายนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย ทรงประพฤติสืบกันมา เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงทำปฏิสันถานอันไพเราะกับภิกษุเหล่านั้น โดยในมีอาทิว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอสบายดีหรือ ดังนี้ แล้วตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอมาจากไหน เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า มาจากชาติภูมิ พระเจ้าข้า จึงตรัสถึงภิกษุผู้ได้กถาวัตถุสิบว่า ภิกษุทั้งหลาย ใครหนออันเหล่าภิกษุเพื่อนพรหมจารี ชาวชาติภูมิ ในแคว้นชาติภูมิ ยกย่องอย่างนี้ว่า เป็นผู้มักน้อยด้วยตนเองและกล่าวถ้อยคำชักนำในความมักน้อยแก่ภิกษุทั้งหลายแม้ภิกษุเหล่านั้นก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญท่านผู้มีอายุชื่อว่าปุณณะบุตรของนางมันตานีพระเจ้าข้าท่านพระสารีบุตรได้ฟังถ้อยคำของภิกษุเหล่านั้นได้มีความประสงค์เพื่อจะได้เห็นพระเถระลำดับนั้นพระศาสดาได้เสด็จจากเมืองราชคฤห์ไปยังเมืองสาวัตถีแม้พระปุณณเถระก็ได้ฟังว่าพระทศพลเสด็จไปในเมืองสาวัตถีนั้นจึงไปด้วยหวังว่าจักเฝ้าพระศาสดามาทันพระตถาคตในภายในพระคันธกุฎีนั้นเองพระศาสดาทรงแสดงธรรมแก่พระเถระ พระเถระฟังธรรมแล้วถวายบังคมพระทศพลเพื่อต้องการจะหลีกเร้นจึงไปยังอันธวันนั่งพักกลางวันอยู่ที่โคนไม้แห่งหนึ่งฝ่ายพระสารีบุตรเถระได้ทราบการมาของท่านจึงตรวจดูหัวข้อธรรมะแล้วไปกำหนดโอกาสแล้วเข้าไปหาพระเถระผู้นั่งอยู่ณโคนไม้นั้นปราศัยกับพระเถระแล้วจึงถามลำดับแห่งวิสุทธินั้นฝ่ายพระเถระนั้นก็พยากรณ์ปัญหาที่ถามแล้วแล้วแก่พระสารีบุตรเถระทำจิตให้ยินดียิ่งด้วยการเปรียบด้วยรถเจ็ดผลัดพระเถระทั้งสองนั้นต่างอนุโมทนาสุภาษิตของกันและกันครั้นในการต่อมาพระศาสดาประทับนั่งอยู่ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ทรงตั้งพระเถระนั้นไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายปุณณานี้เป็นเลิศแห่งภิกษุสาวกทั้งหลายของเราผู้เป็นพระธรรมกถึกพระเถระนั้นระลึกถึงกรรมในก่อนของตนเมื่อจะประกาศอปทานแห่งความประพฤติในชาติก่อนด้วยความโสมนัสจึงกล่าวคำมีอาทิว่าอัจฉายโกดังนี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอัจฉายโกได้แก่บอกคือสอนพวกพราหมณ์มิใช่น้อยบทว่ามันตะทโรแปลว่าผู้ทรงจำมนท่านกล่าวอธิบายว่าทรงจำพระเวทที่สี่กล่าวคือคัมภีร์พระเวทด้วยอำนาจการท่องการฟังและการให้ บทว่าตินนังเวดานัง ความว่าผู้ถึงฝั่ง คือที่สุดในคัมภีร์พระเวททั้งสาม อันได้นามว่าผู้มีเวท เพราะเป็นผู้ทรงจำเวททั้งสาม คือ อิรุภเวท ยชุรเวท และสามเวท ด้วยญาณความรู้ บทว่า ปุรัคโตมหิ สิเสหิ ความว่าเราเป็นผู้อันเหล่าศิษย์ผู้เป็นบริวาร ประจำของเราห้อมล้อมอยู่ บทว่า อุปคัจฉิง นรุตตมัง ความว่าเราเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้สูงสุดแห่งนรชน อธิบายว่า เข้าไปใกล้ๆ คำที่เหลือเข้าใจได้ง่ายทั้งนั้น บทว่า อภิธรรมมณยันยูหัง ความว่าในการนั้น คือในการของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น เราเป็นผู้ฉลาดในอภิธรรมนัย บทว่ากถาวัตถุวิสุทธิยา ได้แก่ เป็นผู้ฉลาดด้วยความหมดจดในกถาวัตถุปกรณ์ อีกอย่างหนึ่ง ความว่า เป็นผู้ฉลาดในกถาวัตถุสิบ มีกถาวัตถุด้วยความมักน้อยและสันโดษเป็นต้น เราให้ชนผู้สำรวมอินทรีย์ คือบัณฑิตทั้งปวง รู้แจ้ง คือตรัสรู้ด้วยความหมดจดในกถาวัตถุนั้น เป็นผู้ไม่มีอาสวะ คือไม่มีกิเลสอยู่ ได้แก่ สำเร็จการอยู่ บทว่า อิติปัญจสะเตกัปเป ความว่าในห้าร้อยกัปแต่กัป ชื่อภัทรกัป เพราะประดับด้วยพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ได้มีพระจักรพรรดิสี่พระองค์ ผู้ประกาศดี คือผู้ปรากฏด้วยดี ทรงสมบูรณ์ด้วยรัตนเจ็ด มีจักรรัตนะเป็นต้น ทรงเป็นใหญ่ คือเป็นประธาน ในทวีปทั้งสี่ มีชมพูทวีปเป็นต้น คำที่เหลือมีนัยยะดังกล่าวแล้ว ฉะนี้แล จบพรรณนาปุณณมันตานีปุตตะเถราปทาน อุปาลีเถราปทานที่แปด ว่าด้วยผลแห่งการสร้างสังฆาราม ข้อที่แปด ในพระนครหังสวดี มีพราหมณ์ชื่อสุชาติ สั่งสมทรัพย์ไว้ประมาณแปดสิบโกฏ มีทรัพย์และข้าวเปลือกมากมาย เป็นผู้สอนทรงจำมน รู้จบไตรเพท ถึงที่สุดในคัมภีร์ทำนายลักษณะ คัมภีร์อิติหาสะ และคัมภีร์พราหมณ์ ในการนั้นปริพาชกผู้มุ่นผมเป็นชฎา สาวกของพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม ผู้เผ่าพันธุ์พระอาทิตย์ และดาบสผู้ท่องเที่ยว พากันท่องเที่ยวไปบนพื้นแผ่นดิน แม้พวกเขาก็ห้อมล้อมข้าพระองค์ ด้วยคิดว่าเป็นพราหมณ์ มีชื่อเสียง ชนเป็นอันมากบูชาข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์ไม่บูชาใครใคร เพราะข้าพระองค์ไม่เห็นคนที่ควรจะบูชา เวลานั้นข้าพระองค์มีมานะจัด คำว่าพุทโธยังไม่มี ตลอดเวลาที่พระชินเจ้ายังไม่อุบัติขึ้น ในการล่วงวันและคืนไป พระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระผู้เป็นนายก ทรงบรรเทาความมืดทั้งปวงแล้ว เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระศาสนาของพระองค์ มีหมู่ชนแพร่หลายมากมาย หนาแน่น เวลานั้นพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปสู่พระนครหังสวดี พระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุ ทรงแสดงธรรมเพื่อประโยชน์แก่พระพุทธบิดา ในการนั้นบริษัทโดยรอบมีประมาณโยชน์หนึ่ง ในการนั้นดาบสชื่อว่าสุนันทะ อันหมู่มนุษย์สมมุติแล้วว่าเลิศ ได้เอาดอกไม้ทำร่มบังแดดให้ทั่วพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าทรงประกาศสัจจะสี่ภายใต้มณฑปดอกไม้อันประเสริฐ ธรรมาภิสมัยได้มีแก่สัตว์ประมาณแสนโกฏ พระพุทธเจ้าทรงยังฝนคือธรรมะให้ตกตลอดเจ็ดคืนเจ็ดวัน เมื่อถึงวันที่แปด พระชินเจ้าทรงพยากรณ์สุนันทดาบสว่า ท่านผู้นี้เมื่อท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกหรือมนุษย์โลกจักเป็นผู้ประเสริฐกว่าเขาทั้งหมด ท่องเที่ยวไปในภพ ในแสนกับพระศาสดามีพระนามว่าโคดม ผู้สมภพในวงของพระเจ้าโอกากราช จักเสด็จอุบัติขึ้นในโลก บุตรของนางมันตานีชื่อว่าปุณณะ จักเป็นสาวกของพระศาสดาพระองค์นั้น จักเป็นโอรสผู้รับมรดกในธรรมทั้งหลายอันธรรมนิรมิตแล้ว เวลานั้นพระสัมพุทธเจ้าทรงยังชนทั้งปวงให้ร่าเริงทรงแสดงพระกำลังของพระองค์ทรงพยากรณ์สุนันทดาบสด้วยประการอย่างนี้ ชนทั้งหลายประนมอัญชลีนมัสการสุนันทดาบสในครั้งนั้น ครั้นสุนันทดาบส กระทำสักการะในพระพุทธเจ้าแล้วได้ทำคติของตนให้หมดจด เพราะข้าพระองค์ได้ฟังพระดำรัสของพระมุนี จึงได้มีความดำริณที่นั้นว่า เราจะก่อสร้างบุญญสมภารด้วยประการที่จะได้เห็นพระโคดม ครั้นข้าพระองค์คิดอย่างนี้แล้วจึงคิดถึงบุญญกิริยาของข้าพระองค์ว่า จะประพฤติกรรมอะไร ในบุญญเขตอันยอดเยี่ยม ก็ภิกษุนี้ชำนาญบาลีทั้งปวงในศาสนาพระศาสดาทรงตั้งไว้ในตำแหน่งอันเลิศฝ่ายพระวินัย ข้าพระองค์จึงได้ปรารถนาตำแหน่งนั้นโภคสมบัติของข้าพระองค์ประมาณมิได้เปรียบดังสาครอันอะไรให้กระเพื่อมไม่ได้ ข้าพระองค์ได้สร้างอารามถวายแด่พระพุทธเจ้า ด้วยโภคสมบัตินั้น ได้ซื้ออารามนามว่าโสพลณเบื้องหน้าพระนครด้วยทรัพย์แสนหนึ่งถวายให้เป็นสังฆาราม ข้าพระองค์ได้สร้างเรือนยอดปราสาทมณฑป เรือนโล้นและถ้ำอย่างสวยงามไว้ในที่จงกรมใกล้สังฆารามได้สร้างเรือนไฟ โรงไฟและห้องอาบน้ำแล้วได้ถวายแก่ภิกษุสงฆ์ได้ถวายเก้าอี้นอนตั่งภาชนะเครื่องใช้สอยคนเฝ้าอารามและเภสัชทุกอย่างนั้นได้ตั้งอารักขาไว้แล้วให้สร้างกำแพงอย่างมั่นคง ด้วยหวังว่าใครๆอย่าเบียดเบียนสังฆารามของท่าน ผู้มีจิตสงบ ผู้คงที่ ได้ให้สร้างกุฏิที่อยู่แสนหลังไว้ในสังฆาราม ครั้นให้สร้างสำเร็จพร้อมไพบูลย์แล้ว จึงน้อมถวายแด่พระสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระมุนี ข้าพระองค์สร้างอารามสำเร็จแล้ว ขอพระองค์โปรดทรงรับเถิด ข้าแต่พระธีรเจ้า ข้าพระองค์ขอมอบถวายแด่พระองค์ ขอได้โปรดรับไว้เถิด พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ทราบว่า พระสัพพัญญูผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ทรงรับแล้ว จึงให้ตระเตรียมโภชนะเสร็จแล้ว กราบทูลเวลาเสวย ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม อันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาส ในการแทงตลอดในอริยสัจสี่ โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ